大家好，我是 Lisa，很开心见到大家。
ทักทายเป็นภาษาจีนแบบนี้นะคะหนีห่าวก็เพราะว่ามาขายของแม่แม่จีนนั่นเองค่ะ
라 리사 는 저의 첫 번 째 싱글 앨 범이 고요.
ก็ต้องบอกว่าน้องมาโปรโมทนะคะโซโล่ใหม่ค่ะ
저 스스로 를 사랑하 는 마음 과
ก็แนะนำเลยว่า มีทั้งลาลิซ่าแล้วก็เพลงมันนี่ด้วยนะคะ
저의 멋진 모습 을 팬분 들 께 보 여드리고 싶었고 요.
อยากให้แม่ๆตามกันค่ะ
라리 사랑 Money 이 렇게 두 곡 들어 있 고
แต่ความน่าทึ่งนั้นคืออะไรทุกคนอย่างที่รู้กันตอนนี้เนาะจีนกำลังปิดนะคะแล้วก็ควบคุม
둘 다 힙합 베이스 로 파워풀 한 퍼 포먼 스를 보여주세요.
จัดระเบียบแฟนคลับ K-POP กันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะ
저 마 지막 에 LED 세 트?
แต่ลูกสาวของเรามาเป็นคลิปแบบนี้เลย
흰색 LED 이렇 게 라리사 크 게 써져 있는 세 트 있는데 요.
เป็นคลิปแบบว่าจริงจังโปรโมทได้ขนาดนี้
제 이름이 그렇 게 크 게 본 게 처음이어 가지 고 되게 거기 서 즐기면 서
นี่คือตัวจริงมากเลยนะคะเนี่ยแหวกกระแสสุดๆเลยค่ะ นี่เป็นคลิปที่ลงมาโปรโมทใน Sina Weibo เลยนะคะ
촬영했 던 것 같아요.
อย่างเป็นทางการเป็น Official เลยล่ะค่ะ คือผู้ติดตามเนี่ย 6 ล้านกว่าคนเลยนะคะ
짜 란 This is mine.
ซึ่งต้องบอกว่าแค่ลงในเว่ยบอนี่ก็กระหน่ำซัมเมอร์มากๆเลยนะคะ มีคนอยู่ในนี้เยอะจริงๆเลยค่ะ
저 는
และการมาขายมาโปรโมทอย่างเป็นทางการอย่างนี้ได้
뮤 직비 디오 마지 막 날 <laughs> 뮤직비 디오 촬영 마 지 막 날 제일
ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แสดงว่าเขาก็มีการติดต่อแล้วก็น้องเราก็คือกระแสดีมากๆค่ะ
야! 이랬었 어요. 뭔가 되 게 오랫 동안 찍었 어가 지 고 그래서 되게 그 리고
จนทางการจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้านอะไรนะคะ
모니 터
ก็เป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆในจีนด้วยค่ะ
봤 는 데 너무 맘 에 들 게 나와 서
ตอนนี้โพสต์ไปนะ แฟนๆก็กำลังหลั่งไหลไปคลิกไลค์นะคะ ส่วนที่ถามมาว่าในเว่ยป๋อเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่า
우리 블링크 분들 제 노래 를 듣 고 에너 지를 함 께 받 으셨으 면 좋겠 고 요.
แม่จีนคึกคักมากเลยนะคะ ก็ยังคงมีการ
당당 하고 자신감 넘 치는
แชร์คลิปน้องแชร์เบื้องหลังนะ
에 너지.
มี special stage เอยหรือว่าเป็นความพิเศษนะของการถ่ายทำ
다른 점 은 혼자 하니 까
ทุกอย่างเนี่ยเขาก็แชร์เป็นปกติเลยนะคะ
되 게
เหมือนในทวิตเตอร์ของเราเลยค่ะ
많 이 외롭 더라고 요. 근데 그 래도 가끔 이렇게 전화 해주 고
ซึ่งต้องบอกว่าเว่ยป๋อเนี่ยก็เปรียบได้กับทวิตเตอร์ของจีนนะคะ
문자 해주 고 되 게 응 원 메시지를 계 속 전해 주니까 제가 그래도 힘
ผู้คนเนี่ยใช้เยอะจริงๆค่ะ แล้วอย่าลืมว่าประเทศเขาเนี่ยอยู่กันเป็นพันล้านคนเลยนะคะ
내면 서 열심히 하고 있습니다.
เพราะฉะนั้นการเสพสื่อและการเข้าถึงเนี่ย
그리고 뮤직 비디 오 촬영장에서 멤 버 들 다 같이
สำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งการที่น้องนะคะมามีคลิปโปรโมทอัลบั้มอย่างเป็นทางการเลย
저를 응 원하 러 와줬 고요.
แล้วก็แบบ มีการตอบคำถามหลายๆข้อเลยนะคะเขาก็ตั้งคำถามมาให้น้องค่ะไม่ว่าจะเป็น
어제 도 이 쁜 꽃, 이쁜 나무? <laughs> 뭐 라고 해야 되지?
ฝากอะไรถึงบลิงบ้างนะน้องก็ขอบคุณนู่นนี่นั่นกันไป
꽃인 가? 되게 성 공이 라는 뜻으 로 가 진 꽃인데 되게
หรือว่าการถามว่าผลงานใหม่เป็นยังไงนะคะเขาก็ฝากคำถามมาเยอะ
이렇게 들고 왔어 가지 고 의 미 있 는 선물 이어서 되게 좋았 어요.
คลิปนี่ยาวพอสมควรเลยนะคะ 5-6 นาทีกันเลย ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ดีใจมากๆเลยว่าทาง
올해 가 가기 전에 우리 블링 크 얼 굴 너무 보 고 싶 어요.
ซีน่าเนี่ยนะคะเขาแบบว่าดังสุดๆเลยละค่ะ
블링 크 분 들 이렇 게
มาลงคลิปแบบนี้นะคะแม่จีนก็
앞에 있 고 제가 무 대 위에 서 퍼포먼스를 하 고
รู้สึกชื่นใจขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้การระดมทุนนะถูกเบรกเอาไว้
있 는 모 습을 너무 그리워 가지 고
แล้วก็
가기 전에
เรียกได้ว่า ทำให้เงินก้อนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปสั่งซื้อโซโล่โดยตรงเนาะแต่ว่าเป็นแบบจากทุกคนซื้อกันคนละอัลบั้มนู่นนี่นั่นนะคะมันก็น่าสนใจตรงที่ตัวเลขการซื้อที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขแบบออร์แกนิกนะคะ
우리끼리 가까워 서 못 알아들으 오, 솜사 탕이요.
นั่นก็หมายถึงว่าเป็นตัวเลขที่แบบมาจากประชาชนชาวจีนจริงๆเลยแหละ
요 条제일 좋아해 요.
ที่ชอบน้องคลั่งไคล้น้องแล้วก็สั่งซื้อนะคะมันก็ได้เห็นอีกหนึ่งแง่มุมด้วยนะคะ
잘하고 있어. 그렇 게 그대 로 하면 돼. 즐 기 면서 열심히 하고
เมาส์ต่ออีกนิดนึงค่ะต้องบอกว่าแหมยังไม่ได้พูดถึงชุดเลยนะ
화 이팅 해.
รอบนี้นะคะมาหาแม่จริงก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยน่ารักอยู่แล้วนะคะ เป็นไปตามกฎทุกอย่างนะคะไม่ค่อยจะเซ็กซี่นะ
소 확 행? 저 는 이게 힘들 때
แต่วันนี้มาเป็นสายหวานนะคะทำผม curve แล้วก็
막
ใส่
고양이 영 상 보 면 은 되 게
ชุดสีดำฟุ้งฟิงด้วยน่ารักเลยทีเดียวนะคะ
기분이 좋아지 더라고요.
เหมือนกับว่าตัวการ์ตูนนะคะ
힘들 때
หรือว่าน้องเป็นบาร์บี้เลย
우 리 귀여 운
ก็น่าจะถูกใจหลายๆคนกับลุคนี้นะคะ
리오 얼 굴 보 면은 힘
ก็ต้องบอกว่าเก่งค่ะ เปลี่ยนลุคสลับไปสลับมาเก่งจริงๆเลยนะคะ หลังจากที่วันนี้ในลิลี่ฟิล์มก็โชว์หน้าสดไปแล้ว หลายคนก็บอกว่าชอบธรรมชาติดีสดกว่าปลาในตลาดไปอีกนะคะ
저는 잠옷 바지요.
หลายคนก็บอกว่านี่แหละเห็นความเป็นธรรมชาติของน้อง
<laughs> 집순 이에요, 알고 보 니까.
แล้วก็
<laughs> 그래서 그냥 진짜 편 한 잠옷 바지 와
คนรอบตัวก็เอ็นดูมากๆเลย เห็นน้องมีความสุขกับการทำงานก็ดีใจนะคะ
큰 티 셔트 를 입 좋아하는지 너무 계속 물어보 셔가 지 고 그래 서
วันนี้รีบเอามาบอกกันว่าแม่จีนเนี่ยเขายังโอเคนะประเทศจีนยัง
만약에 저한테 요리 를 해 줄 수 있으면 은
ต้อนรับน้องนะคะ ก็เลยแบบไม่แปลกใจเลยที่ยังคงมีแบบ
뭘 해 주 실 건 지 너무 궁금해요.
รูปมีไฟมีอะไรขึ้นตึกได้นะคะ ถ้าลงเว่ยป๋อแบบนี้ได้ เรียกว่าสบายมากค่ะ
주스! 우유 들어는 커피 좋아해서 아메리카노는 좀 저한테 좀 써요. 큰일 났다. 어, 볶음밥. 크루아상. 요새 크로플.